สวัสดีครับ พี่น้องชาว Facebook คลิปนี้ก็จะมาเชิญชวนพี่น้องชาว Facebook ที่ยังไม่ได้ทำคลิป reels นะครับ ก็อยากจะบอกว่าให้รีบออกมาทำนะครับ ก่อนที่คนอื่นเขาจะได้ตังค์กันไปเยอะแยะ แล้วคุณยังไม่ได้ตังค์แต่คุณยังมานั่งดูคลิปคนอื่นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มลงมือวันนี้ยังไม่สายนะครับ ออกมาทำคลิปนะครับ ออกมาทำคลิป reels ลง Facebook รับรองถ้าคุณผ่านคุณได้เงินจาก Facebook แน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะครับ ถ่ายไปเลยมีคลิปอะไรก็ถ่ายลงไปเลย ไม่ต้องกลัวถ่ายไปเลยคลิปอะไรก็ได้ เห็นอะไรแปลกๆถ่ายลงไปเลยครับ ยิ่งแปลกยิ่งดีเขาชอบแบบนั้นครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรมากมาย ไม่ต้องไปใส่เอฟฟงเอฟเฟกให้มากมาย จับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอลงไป แล้วก็ถ่ายลงไปตรงช่องตรงคำว่า reels นะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติม แล้วก็มีคำว่า reels ภาษาภาษาอังกฤษนะครับ ออกมาทำเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำก่อนที่จะสาย ก่อนที่จะช้ากว่าคนอื่นเขานะครับ ถ้าคุณผ่านแล้ว รับรองคุณจะได้ตังค์จาก Facebook แน่นอน และคุณจะติดใจดีกว่าคุณไปนั่งดูคลิปคนอื่นเขานะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับ แค่นี้แล้วครับ